กู้ภัยช่วยวุ่นน้องควายสุดซนเล่นกันจนได้เรื่อง คอเข้าไปติดเขาเพื่อน แล้วเอาออกไม่ได้ สุดท้ายจำต้องตัดเขาทิ้งค่ะ 27 มกราคม 2567 นะคะ หน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวงบุรีรัมย์ค่ะ ก็รับแจ้งจากเจ้าของควายบอกว่ามีควายตัวหนึ่งคอเข้าไปติดในเขาโค้งของควายอีกตัวหนึ่งเอาออกมาไม่ได้นะคะ เหตุเกิดในพื้นที่บ้านหนองกงในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พอเจ้าที่ไปถึงก็พบควาย 2 ตัวเป็นควายเพศผู้ ชื่อว่าเพชรอายุประมาณ 1 ปี อยู่ในลักษณะคอเนี่ยเข้าไปติดอยู่กับเขาโค้งของควายเพศเมียชื่อว่าดำอายุประมาณ 5 ปีนะคะ เบื้องต้นกู้ภัยก็ได้ใช้วิธีง้างเขาทั้งสองข้างออกค่ะ เพื่อที่จะดึงคอควายตัวเล็กออกมา แต่ก็ไม่สามารถเอาออกได้ เนื่องจากว่าเขาโค้งมากเลยนะคะ ประกอบกับควายเองก็ดิ้นด้วย หลังจากกู้ภัยพยายามช่วยเหลือเกือบ 1 ชั่วโมงก็ยังไม่สำเร็จค่ะ จึงมีการประสานสัตวบาลปศุสัตว์อำเภอนางรองเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แต่หลังจากที่สัตวแพทย์เข้ามาถึงเนี่ยก็แนะนำว่าต้องตัดเขาออกค่ะ เพราะว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดนั่นเอง ทางด้านเจ้าของควายก็บอกนะคะ ว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็จูงควาย 2 ตัวเนี่ยไปนอนใต้ต้นไม้ข้างบ้าน พอช่วงประมาณสักบ่าย 3 โมงเย็นเนี่ยก็เดินไปเอาควายกลับเข้าคอกค่ะ แต่ก็พบว่าควายตัวเล็กเนี่ยคอเข้าไปติดอยู่ที่เขาโค้งของควายอีกตัวหนึ่งแล้ว พยายามที่จะเอาออกอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่สามารถเอาออกได้ค่ะ จึงมีการแจ้งหน่วยกู้ภัยแล้วก็สัตวบาลเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็จะระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ